สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากแลไว้ด้วยนะ @toonunited V1 นั่นเองนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของกองกลางตัวตัดผมซาลอน barber midfielder อย่าง paul pogba ไปสไปเดกูทีมไงต้องไงไส้นะกองกลางวัย 29 ปีจากยูเวนตุสนั่นเองซึ่งย้ายกลับมาจากแมนยูไนเต็ดแบบฟรีๆเลยนะเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมาและยังไม่ได้ลงเล่นอย่างเป็นทางการให้ยูเวนตุสสักเท่าไหร่เลยล่าสุดลงเล่นไปแค่2นัดจำนวนนาทีเนี่ยรวมกันแค่38นาทีนั่นทำให้มีหลายฝ่ายเนี่ยบอกให้ปล่อยป๊อกบาไปตัดหางปล่อยวัดยกเลิกสัญญายูเวนตุสจะได้เอาเงินตรงเนี้ยไปจ้างนักเตะคนใหม่ไปดึงดาวรุ่งขึ้นมาต่อสัญญาของนักเตะตัวหลักของทีมแต่ล่าสุดฟรานเชสโก กาโวเนี่ยผอ.กีฬายูเวนตุสปฏิเสธข่าวนี้และไม่มีการยืนยันว่าจะแยกทางจากป๊อกบาแต่อย่างใดเลยก็คือง่ายๆว่าข่าวนี้เป็นข่าวมั่วนะโดยคาโวบอกแบบนี้บอกว่าคนแรกที่ไม่มีความสุขกับเรื่องนี้คือตัวป๊อกบาเองนั่นแหละเพราะอะไรรู้ไหมนี่คือยอดนักเตะพอเจอเรื่องแบบนี้ข่าวมันยิ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นไปพาดหัวกันไปใหญ่โตว่ายูเวนตุสจะกำจัดป๊อกบาแต่มันไม่จริงแน่นอนเขาอยู่กับเรามานานเขากำลังพยายามอย่างเต็มที่และเราทุกคนที่ยูเวนตุสรวมถึงแฟนฟุตบอลอยากเห็นเขาลงสนามอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะเราคุยกันทุกวันเรารู้ดีว่าป๊อกบาผิดหวังและเสียใจมากและก็ไม่พอใจกับสถานการณ์ของเขาด้วยและเขาก็คิดแบบเดียวกับเรานั่นคือเขาจะกลับมาให้ได้เอาตามนี้ก็เคลียร์ไปนะเรื่องที่จะยกเลิกสัญญา paul pogba juventus บอกไม่เคยคิดเลยแต่ตอนนี้แฟนบอลยูเวนตุสบอกชักจะไม่ไหวกับมึงเหมือนกันนะโอ้โหไปเล่นสกีเอ่ยถ่ายรูปไปปาร์ตี้มีแฟชั่นแต่ไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นให้ยูเวนตุสสักทีนั่นเองนะอ่ะก็แฟนยูไนเต็ดรอดไปแฟนยูเวนตุสรับไปกันแล้วกันนะสำหรับ paul pogba นั่นเองนะและนี่คือจะนำอัพข่าวในวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรานะ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ